บรรยากาศวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะ อากาศกำลังร้อน แล้วก็ รอบๆเขาก็สวยนะคะ หน้าร้านช่างต้นนี่จะอยู่กับ อยู่หน้าเขาพอดีนะคะ หน้าเขาหรือหลังเขาน่าจะหลังเขาค่ะ ตรงข้ามกับกศนเราเนาะ เอาเรามาเช็ค น้ำยาแอร์นะคะรถรู้สึกแบบว่ามันร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาเช็คกันเลยว่าเติมน้ำยาแอร์แล้วมันจะเย็นขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะว่ามันอากาศมันร้อนมากนะคะ จะเดินทางไกลนะคะ มาดู นี่อันนี้สุดหล่อเลยนะคะนี่ อันนี้เถ้าแก่เขาทำเองเลยค่ะนี่ เถ้าแก่ลงมือทำเองเลย ช่างต้นนะคะสามารถใช้บริการได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ แต่เขาไม่โสดนะคะเขา นี่โสดอยู่คุณ <laughs> ช่างต้นยังโสดอยู่ไหมเนี่ย ไม่เห็นหน้านานช่างต้นยิ้ม <laughs> เช็คระบบเนาะ เขาจะเช็คระบบช่องแอร์ก่อนว่าแอร์มันใช้ได้ไหม แล้ว น่าจะเช็คว่ามันแอร์มันเหลือหรือมันหมดยังไงเนี่ยเราก็ไม่รู้กับเขาเนาะ เดี๋ยวมาดูก่อน เพราะมันเดินทางไกลมันค่อนข้างจะร้อนจะไม่ไหวเนาะ ร้านมันจะอยู่หน้าเขานะคะนี่เราโปรโมทให้ร้านด้วยนะคะร้านช่างต้นนะคะ ช่างต้นอะไรนะเนี่ยร้านอะไร
ฝาก ติดตามช่องด้วยครับ
ติดตามช่องด้วยนะคะ บรรยากาศข้างเขาสวยมาก
วันนี้วันอาทิตย์มันหยุด
วันอาทิตย์มันหยุดเผื่อรับเด็กฝึกงานไหม
ครับ เดี๋ยวฝึกงานไปไหนเด็ก เด็กงานอาชีพเหรอครับ
ใช่ใช่เผื่อเจ้าลูกมา
อ๋อ
ฝึกงานที่นี่แต่ว่าเขาจบไอ้นี่หรอกเขาอยู่ปี2แล้ว
อ๋อได้ครับมาฝึกที่
แต่ว่า
เพราะว่าที่นี่เขา
ช่างซ่อมบำรุงนะไม่ตรงสายก็ได้ใช่ไหม
ก็โอ้ยมากับผมช่างไฟบ้างช่างอิเล็กทรอนิกส์บ้างคือเขาไม่ได้กำหนดว่าต้องตรงสายก็คือขอให้เด็กมีที่ฝึกก็พอไงครับ
เพราะว่าเผื่อไม่ต้องไปไกลมากไงต้น
ครับ
เผื่อจะได้เอามาฝึกที่นี่มันจะได้แบบไม่ไกลมากตอนเช้าจะได้มากับแม่ตอนเย็นก็ได้กลับด้วยไง
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
เพราะว่าน่าจะเลิกเวลาทำการไหม หรือแล้วแต่งาน
ก็เลิก5 โมงครับผมเขามีมอไซค์ไหมล่ะ
มี
เออถ้าให้ขี่มอไซค์มาก็ได้ครับ
ให้เขามาเองอ่ะง่ายกว่า แต่ว่าคือไม่อยากให้ไปต่างจังหวัดเดี๋ยวมันห่างหน้าห่างตาแล้วมันจะเกเร
ใช่ถูกต้อง
แต่ก็ไม่ห่วงหรอกแต่ว่าก็ แต่ต้องดูก่อนว่าเขาจะไปยังไงแต่เขาอยากไปโรงงานแต่เราไม่อยากให้ไปไง ถ้าฝึกที่นี่มันสอนได้ไงมันสอนได้เลยไม่ได้ซีเรียสไง อันนี้เขาเช็คระบบอยู่นะคะนี่ เช็คระบบว่ามันมีจุดรั่วใช่ไหมช่างต้นมันรั่วใช่ไหมหรือไง
เช็คว่ามันมีที่รั่วไหมเพราะน้ำยาแอร์มันขาดเยอะ ถ้าเช็คแล้วไม่มีที่รั่วเราก็จะทำการไว้เติมน้ำยาเลย
เติมนี่ใช้เวลาเติมนานไหมคะนี่
ไม่นานครับผม
ที่นี่บริการดีนะคะช่าง ทั้งติดฟิล์มนะคะใครสนใจก็มาติดได้เลยนะคะ มีติดเครื่องเสียงด้วยนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างเลยครบวงจร สามารถคุยกันได้นะคะ ช่างใจดีนะคะ ตัวเล็กๆแต่น่ารักไหมคะนี่ <laughs> เซลเซล
มีคนติดตามเยอะยังครับ
เราได้ทำการเติมน้ำยาแอร์แล้วนะคะ
คือหนูฆ่าไก่ได้กี่ตัวดูจากมันเนื้อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างก็จะทำการปิดเครื่องให้แล้วนะคะ
นมซีมาเติมน้ำยาแอร์อยู่ช่างต้นจ้า